การนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับ เอามาพบกับเขยโย้ยบ้านนาChannel คือเก่านะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับเซียนบอลครับมื้อนี้ เซียนบอลสองคน เซียนปอนไปฝึกงานอยู่กรุงเทพครับ ก็เลยเหลือสองคนครับ มื้อนี้ก็ จะพากันไปซื้อเอี่ยนครับ เอี่ยนหรือภาษาไทยเขาเอิ้น ปลาไหล จักอะไรหรือไม่ได้ครับ ก็พากันกับวิธีเซียนเขาได้ว่าจะขึ้นเลยต้องได้ครับ ไป ตอนนี้ก็มาเตรียมอาหารกันก่อน วันนี้ก็มาเตรียมเหยื่อครับ เซียนบอลกำลังเตรียมเหยื่อ เอือ ซับให้มันเป็นอะไรเซียนบอล
ตั้งให้เขากับห้ำกับดิน
แล้วก็ป้าไว้เนาะ
แล้วก็เอาใส่ไปข้างใน แล้วก็เอาไปใส่
ซับไว้แล้วก็พักไว้บ่
ที่จริงถ้าให้ดีต้องกินไปแต่เช้าๆ เขาดี 1,000% แต่มันก็สิไปจับ
สรุปว่ามื้อนี้เราได้หรือไม่ได้
ต้องได้ขอแค่ได้ออก
ตอนนี้ก็ เตรียมเหยื่อไปก่อนครับ เดี๋ยวจังน้อยกันเราพากันไปซื้อไว้แล้วก็ พามายามมื้ออื่นเช้า ครับผม ตอนนี้ก็ใส่อุปกรณ์ใส่เหยื่อไว้ลงไป เตรียมอุปกรณ์ไว้
แน่นเลย ปูแน่นติ๊ก
เซียนปอนไม่อยู่ละมานนี่ว่าเซียนปอนไม่อยู่
บุเกี่ยว
เกี่ยว
ทางเข้า
อันนี้เขาเอิ้นว่าเผื่อ
บัง เอียน
บางเอียน
ตุ้มเอียน
นี่ยัง หมา
แมว
แมวสัตว์
จะได้ว่าตัวยาว
อันนี้ มื้อนี้เราไปซื้ออยู่ สองอย่างครับ อันนี้เอิ้นว่าตุ้ม ตุ้มหรือวะเนาะ
ตุ้ม
ตุ้มเราไปซื้ออันนึงครับ
ก็มีอันเดียว
ก็มี อันนี้เป็นบัง บังมีจักอัน
มันมีสาม
บังมีสาม
ตัวที่ชั่วคือตุ้ม ตุ้มสิชั่วกว่า
ตัวนี้มันเข้าไปเธอเจอ
มันก็หมุนออกไปทางนี้เลย
คือเรา เข้าไปเจอจากตัวนี้
อะไรคือละตู
ตัวนั้นเราเข้าได้หลายกว่าเหรอ
มันจะเข้าได้หลายกว่า
เซียนปอนพาเพลินมันนี่
เดี๋ยวบอลได้ดักซุ่มดิ ดักเอาสิเอียด
ตอนนี้ก็ เตรียมเรียบร้อยแล้ว จังว่าจะพากันออกไปครับ ให้มันแดดลมจังหน่อยสิก่อน
ร้อนเกิน ร้อนชิบหายเลย
นะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลา อันพอสมควรแล้วครับ พากันไปใส่นะครับ วันนี้เข้าหมายไว้จังหมาย วันนี้
มีห่างเลย
ห้าหมาย
สี่ไม้
สี่ไม้เนาะ แล้วไปครับ ไปไหม ไปจุ่มกัน ตอนนี้ครับพากันมาถึงไม้แรกแล้วครับ ไม้แรก
กดหรือยังครับหัวหน้า
ไม้แรกตัวนี้ เปลี่ยนอยู่บ่
เป็น
ช่วยอยู่บ่เซียนนี่
วอลโล แต่ใจที่ได้สองนี่นี่
ตื่นเช้ามามันสิบ่เหี้ยสิบ่
น้ำข่าคนเอาเขารู้เลยว่าใครเอา เขารู้ได้เลย มีสองคน
เซียนปอนไปก็เป็นเงาๆครับช่วงนี้
โอ้ เงาเฮียงเลยแหละ
ฝากความคิดว่าเจ็บปอนได้นี่
แล้วบ่เบิ่งดอก
ฮะ
แล้วบ่เบิ่งดอก
ว้า ไม่ได้ รู้ได้เลยว่ามันมีเอ็นเนาะ
ที่สัมผัสมัน
จิตสัมผัส
มันรู้กับมันมีไงมีเคยมีคนมาเอา
เหรอ จิตสัมผัส
ไปทางที่นี้แหละ
เป็นพี่น้องกับริวนะ เป็นพี่น้องกับริวจิตสัมผัสนะ
บอลที่สัมผัส
อันนี้หมายแรกนะครับ ดูไว้ครับ จะพากันมายามแต่เช้ายามมันนี่
มันไกลโตดของคุณไป
ก็
มีก็ต้นมาขนาด ลำธาร
ลำคาญ
ไป
ไปครับ ไปต่อหมายสอง ตอนนี้ครับฮอดหมายที่สองแล้วครับ กำลังพาเข้าไปเบิ่ง
ปีนี้ผมได้เหยียดโซทำโซน
ดูสิ
เอาดิ
หมายที่สอง
เออ
คือบ่เนาะเซียนบอล
เขาใส่แบบนี้ใส่เครื่องมือเขามาลักหัวมาใส่ เอานี่ก็มาใส่
บรรยากาศ อยู่หน้า
ไป
เยอะเลย หมายสอง
ยัดระเบิดเลยที่เรา
เป็นระเบิดแล้ว 10% 5ไปครับฮอดหมายต่อไปแล้ว อันนี้ก็ใส่มาสองหมายแล้ว ตัวนี้หมายสามครับ เป็นบัง แต่ว่าเขาเอิ้นบังเขาว่าปอด
บางลำ
บังลั่น แต่ละที่แต่ละหมู่บ้านมันก็เสื้อมีคือกันนะครับ อันนี้ก็ เจอแถวคลองแถวน้ำ แถวใส่ในนี้บ่ละว่าบ่แถวนี้
เนี่ยจะมอง บางที่เราเห็นแบบอยู่หมองอื่นเท่ากันเขาเห็นในคลองตอนได้ใส่ในคลอง
แสดงว่าเห็นเอียนแถวนี้ก็เลยใส่
มันเคยมี
เคยมี
ไปอีกไม้นึง
แต่ไม่รู้ว่ามันมีหรือบ่มีนี่ตัวนี้
เอาแต่มันเคยมีแต่ก็บ่รู้
แต่มันเคยมี
ฟ้าก็บ่เห็น
เอาไม้สามไปไม้สี่ครับ เป็นอันนั้นเอา เอิญมาเผื่อนะ เอิญมาเผื่อนะ
ตุ้ม
ตุ้ม ไม้สี่หรือเป็นตุ้ม เพราะว่าตุ้มนี่ไปใส่ในน้ำสางบอก
ใส่ในสระ
ใส่ในสระ
บอกก็ไม่ช่วยชัว
โอ้ยย่างไปเลี้ยวหลาย
รีบรีบมันนะครับ
ท่าดีกว่าเท่าเอ้ย
นะครับ ทำไมเราฮักกกวะ ก็มึงก็เคยใส่หนกนี่ นี่ละ
เบิ่งครับบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา ชิว
บรรยากาศมันหลักละเอียดจ้าเขา
หาแนวกิน แนวอยู่แนวกินก็ มีอึดครับหลายแนวกินครับ เรียกว่าจะหื่นแหละ
ไอ้วุฒิ ไอ้เบส บรรยากาศมันหลักละเอียดจ้าเขา
บรรยากาศมันหลักสีมันก็จะเบาดังอะไรฟัง ขออนุญาตเขาไหม
เขาบอกให้ไว้แล้วหรอก เขาบอกเห็น
วิถีชีวิตครับวัยรุ่นบ้านนานั่นนี่แหละ
ตื่นเบิด นกเขาครับ
แต่ละมื้อก็หาอยู่หากิน ง่ายๆมีอย่างก็กินไปครับ
ที่เขามานี่บ่ยากเลยเบสที่น่ายากอะไรเบส
จ้าสั่ง
เตียน ระวังจะเตียน แอนเท่านั้น
หมายสี่รู้สึกว่าเยอะเล็กกว่าหมู่เลยนี่
เป็นหมายลับ
หมายลับอีก
หมายที่หน่อยคนที่รู้ ซึ่งหนาวที่ยากมันอีกอะไกล
โอ้ยเนาะเซียนปอนเอ้ยคือฮอเซียนปอนนะบัดนี้
เอ้ยอย่าว่ากันนะให้
<laughs> ปีนึงครับเซียนปอนไปฝึกงาน
เดี๋ยวปีใหม่
ไปนำโรงเรียน
ปีใหม่นี่จ้ะ
ปีใหม่นี่ เพิ่นสิพาล่าหนูหนักๆเลยจัดหนักจัดหนักจัดเต็ม
แล้วอีกบนนั้นก็ได้หาอาหารส่งมาแล้วนี่
เป็นทางโรงเรียนส่งไปครับเพิ่นก็เลยได้ไป อยู่บริษัท Honda เพิ่นให้เอิ้นเพิ่นอัน
นุ่มจ้า
จากเซียนปอนเป็นไอ้หนุ่ม Honda เอา ไม้สี่ครับไม้สี่ตุ้มเขาใส่กันนั่นนี้
มานี่แหละ เดี๋ยวได้ลืมเอาไม้มาที เดี๋ยวหาไม้ก่อน
นั่นดี
จะไปไหน
ครับผม ไปหาไม้
เหนียวเข้าไป
การทำ <laughs> โอ้ยเห็นบอลเลย
คุณพ่อคุณแม่เหนียวเลย
ถ้ามันมีได้จากใหม่นี่ โดนน้ำสาเอามืออื่น
บริจาคมาเหรอ
เออ
ตกบ่ได้
เอา เนาะ
เอ้าเฮ็ดไดเนาะ
ต้องพนันกันไหม
บ่มีพนัน
นี่
แม่คุณเชื่อมันกระดับเดียวเนาะมันยอออกมือบ่นี่
นี่ใส่ไม้ที่สี่ ต้องใส่แบบนี้เนาะตุ้มเนาะ ใส่ในแบบ เป็นน้ำหนอง
ไป
น้ำสะ
รอดูไม่ได้ปะ อย่าคุณหลัก
อย่าคุณรัก
ไป
มันก็ลอยข้างใจนะ มันก็ลอยขึ้น บ่หายังเสียบอยู่
บ่ได้มันก็หาเองหรอก ข้างนอกแล้วกลิ่นมันฟุ้งกระจายแล้วความเหม็นเน่ามัน ไป รอรุ่นมื้อเช้าครับ
มื้อเช้า ตอน
ที่ตื่น
งบมาแล้วนะครับ สี่ไม้
สะนี่นี่
เป็นตุ้มอันนึง เป็นบังบอก
บางสาม
บังสาม กับทาเบิ้งมื้อเช้าครับ ว่าได้หรือไม่ได้
หมายหลับ
หมายรับ
เพราะว่าไม่ให้มาใส่ยาบาดขาเขาเลยบ่มา
เออยาบาดขาขั้นเบิ้ลขากูนี่ใส่กางเกงขาสั้นมาอีกเลย
เลิกบ่ต้องห่วง
ทาเบิ้งเนาะครับมื้ออื่นเช้า
ไป
แล้วว่ามาเตตี 5เนาะ
โอ้
เอาคนรักเด้
ไปละ อ๋อยา
ไปครับโอเค เดี๋ยวเจอกันตอนเช้า ครับผม
ยาบาดขาบักไงด้วยวะ
ตอนนี้ก็ลุยหญ้ากลับไปอีกวะ โอ้ โหหญ้าโอ้ยโอ้มึงก็พาเข้ามาหนบนเนาะ
ไป อย่าไปเก่ง
ไปครับ
เขาไล่ฟันมันนักกว่านี้หรอก
ครับ เบิ้งพี่น้องอันพี่น้อง เซียนบอลว่าทางนั้นมัน มีหกตายห้ามึงคือโทมันโห เบิ้งทาง โอ้ฝ่าเข้ามา บ่เด็กก็ได้ดอกให้ใส่ขยะออกมานะ โอ้ขั้นเบิดไข่ขานี่หู ใส่ขาสั้นมาอีกครับ
นี่นะเขาจะใส่หนูด้วยวะนี่
โอเคครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ฮอดเวลาแล้วไป กู้บ้องกู้ เปื้อยังเช้าอยู่ 6 โมงครับ ไปกู้บั้งเอี่ยนครับ จักซื้อบ่เซียนบอลตื่นยังครับ ไปกู้บั้งเอี่ยนกันครับ ตอนนี้ก็ออกมาฮอด นาเซียนบอลแล้วครับ มาหาเพิ่น บรรยากาศอยู่นา คัก เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชมเลย เอาครับ ตอนนี้ก็พากันมาฮอดหมายแรกครับ เป็นจั่งใดเซียน <laughs> เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ เมื่อคืนนี้
ตกดิ
ตกก็แล้ว ตกแฮง พอมึงอยู่ท่ง มึงอยู่นา มึงมีฮู้ว่าฝนตกติบอล
บ่ได้ล่ะ
โอ้ย
คือฝนมันกูได้ตก มันคือธรรมดา
บ้า ฝนตกบักแฮงเมื่อคืนนี้
กูโดนลม
เป็นได คือบ่
กูเต็มมือเลย
มันยังเต็มมือวะ
หมด
หมด
1,000
โอ้ ในตีนกูนี่ โอ้ มดดำ ได้ ว่างเปล่า
ต้องว่างเปล่านิดนึง
คือบ่
คนลำบากอะ
เป็นหนักๆ บ่เฮ้ย
ขี้กระเดือนเลยจ้ะ
ฮะ
มันดึงบ่ได้ละ กลิ่นมันรุนแรงมากเลย
เรื่อยๆ ว่างเปล่า
ล้างให้ห่วยก่อน ใครนี่แหละ
หมายแรกว่างเปล่าครับ หมายแรก
แต่ตอนนี้นะคือหมูเต็มตีนเลย
ฝนมันตก หรือจักมันเข้าไปบ่เมื่อคืนนี้ ไป เราต้องไปรอลุ้นหมายสอง หมายที่มีความหวังที่สุดคือหมายเดิม
หมายสุดท้าย
หมายสุดท้าย ไปครับ ไปเบิ่งกันครับ ว่าได้หรือบ่ได้
ไอ้เหลืองไปเอาน้ำหก
ตอนนี้ก็ฮอดหมายสองครับ
ไปนั่นละ
บรรยากาศตอนเช้าเย็นๆ ครับ
น้ำหมอกคือหลายเหรอวะ
ว้าย น้ำหมอกน้ำฝน
เขาบ่เชื่อเจ้าฝนตกก็ของรู้
อ๋อ บ่เชื่ออีฝนตก อู้ น้ำ เป็นได คือบ่
เคยได้อยู่นี่ ตัวนี้
ได้ ได้
โห ไปข้างนอกเลย
ได้เหรอ
ไปข้างนอก ไปที่ข้างนอกพู้น เหม็นมากเลยนะทุกคน รีบหนีเถอะ อยากจะพุ่งแล้วเนี่ย
หมายสองก็แห้วครับ เป็นเพราะฝนตกเมื่อคืนนี้เหรอวะ
บ่เกี่ยว
น่าจะเกี่ยว มันมีออกหากิน
โย มันต้องดีดไหม ปกติ
เอี่ยนดีด ไปครับ ไปรอลุ้นหมายสามกับหมายสี่
มันรุนแรง
ต่อไป มันมีได้เป็นหมาเลยนะนี่บอล เซียนมึง ไปครับ นี่ครับ มาฮอดหมายสามครับผม บ่ใส่โส่งขายาวมา บ่ใส่จักคน
เออ เป็นสัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงไง เนี่ย แมงหยัง
บ่รู้
มันกัดมึงเด้ อันนี้นะ หมายสามครับ คือบ่บอด
ตัวมันจะมาเอาตัวนี้บ่รู้หรอก ก็คือ เดี๋ยวตุ้ม
เอาตัวหมายสี่เนาะ
นี่
มาแล้ว หมายสี่ หมายที่เซียนบอลมั่นใจที่สุด สิเป็นอะไร
มันที่สุดแล้ว
สิเป็นหมา เป็นหมาแท้ๆ ไหนไหน
มันคือบ่คือเหรอวะ ถ้ามันมีเอี่ยวต้องน้ำมันจะขึ้นบางที โอ้ยน้ำเพราะมันบืน
เฮ้ยมีหยังวะ ได้ยัง บ่ได้ยังเลย
โอ้โหกุ้งเป็นพัน มีแต่กุ้ง
ได้กุ้งเหรอ
มึงเชื่อกูมึงใต้กูนี่นะ
เอ้า
ดอกเด็กดอกเด็ก
ไหน
นี่แหละ เป็นหมาเลย
ได้กุ้งครับเป็นหมา
เดี๋ยวสร้างก่อน
เกี่ยวกับฝนตกพอเลย
พอจะเศร้าใส่ละไม้นี่มันไกลเกินไปแล้วก็ไม่ได้เฮียสั่ง ไป
ไปเบิ่งไม้สามเมื่อกี้นี้ ที่ได้ก็คือ
มาค่ะ
หมา นั่นละ บอกให้เรียนรู้กับเซียนปอน
ไปไปไป
ไปครับไปลุ้นไม้สุดท้าย
น่าอับอาย
ไม้สี่ไม้สามไม้สุดท้าย
คนมันได้โถกูนะ
เป็นมาแล้ว
แต่ปวนสิเยาะเย้ย
เรียบร้อย บ่ได้หยังสี่ไม้
กลับบ้านนอนต่อ
ก็ยามแล้วเหรอครับ สี่ไม้ บางทีเขาก็ใส่น้อยเกินไปบ่บ่อย เบิ่งอีตานะครับรถผ่านเมื่อกี้นี้
สร้าง
บางเราบางสาวนี่นะ อันนี้ก็ ลองใส่กับเซตบอลไปซื้อครับเพราะว่า เซียนปอนมีอยู่ ก็เลยพากันมาลอง ถ้าได้ไปก็เซียนปอนละซื้อถ้าได้อ้อเฮือดละซื้อได้แต่แนวกินครับ
บ่เป็นดาว
อันนี้เพิ่น
ห้าใส่หนูอันนี้
ไปฝึกงานก่อนครับ ก็เลย มากับเซียนบอล
ไป
ครับ
เราจะไปยุ่งเกี่ยวกับเอี่ยนอีกต่อไป
<laughs> อยู่ยุ่งอีกเฮ้ยต้องให้ได้ดี
ให้ไปหาใส่หนูอ่ะ
EP หน้าเราต้องเอ็ดให้ได้บอล
ไม่ให้ได้เฮียต้องมีสี่หลัง
<laughs>
ที่เต้าหลังมีคนจะพูดใจยังไงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราต้องไปหาบังมาจาก ไว้จาก10 20หลังเนาะคืออีตานะ อีตานะครับรถผ่านนะกัน
ไม่อยากอายแล้วจะมีเรื่อง
<laughs>
ของเราสิถือเป็นช้าของเขาสิมี14หลัก ไป กลับ
ของเราเป็นชาวของเราถือรางเดียวผ่านเรา
จะไปเสือกว่าอายแล้ว
จากเราได้อยู่บ่ได้ครับ น่าสิได้อยู่มั้งเนาะเรา
ตัวไหนหลายๆไปนะ ไปเลย
โอ้ขายเบิดขาย เอาครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องเขยโย้ยบ้านนา Channel เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อ
นี่นะ
EP หน้าครับเบิ่ง แต่ใดก็ยังมีท้อครับ กับเย็นแต่ว่า
ทอด
<laughs> อย่าเปล่าท้อ ต้องเย็นอะไรเฮ้ย
ใส่หนูวีนาวิทาเลย
<laughs>
เต้าแล้วก็เอียนนะ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ